กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะของปี
ครับ ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เองฉะนั้นเราก็จะมีการประมวลภาพ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเบรกที่ผ่านมาก็จะเป็นกิจกรรมของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ
ครับ
หรือว่าโครงการดีๆนะคะที่ Miracle Channel เราได้มีการจัดมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่ช่วยเหลือคนน้ำท่วมนะตามแต่จังหวัดต่างๆ
จ้า อืม
หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
ต้องการความช่วยเหลือเองก็ตามนะคะสำหรับโครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตนะคะ ก็
จ้ะ
ครั้งนี้เรามีการประมวลภาพมาด้วยนะสำหรับขวบปีนี้นะคะ ก็อาจารย์ได้ลงพื้นที่กัน
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะที่โรงเรียนวัดบัวงามที่โรงเรียน
ครับ
ถูกไฟไหม้ไปครึ่งเลย
ใช่ก็ต้องบอกว่าเสียหายเยอะนะครับเด็กๆขาดห้องเรียนรวมถึงอุปกรณ์ในการเรียนการสอนนะครับวันนั้นพวกเราก็ได้นำทานน้ำใจนะครับทุนทรัพย์จากแฟนรายการที่มีจิตที่เป็นกุศลเนี่ยนำไปมอบให้กับทางท่านผู้อำนวยการและก็น้องๆที่โรงเรียนแห่งนั้นครับ
อืม ค่ะ นะเอาละเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศดีกว่านะคะว่าในโครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตนะที่ผ่านมาสำหรับปีนี้นะคะบรรยากาศบางส่วนนะไปที่ไหนมาบ้างเป็นยังไงบ้างไปชมเลยค่ะ
จ้า จ้า
แล้วก็คิดว่าสักครั้งนะคงมีการสร้างกุศลยิ่งใหญ่ ปรากฏว่าไปเจอท่านผอผมว่านะครับความดีครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้สร้างความดีกันขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้อยพี่น้องศักดิ์ ใช่ไหมครับ พวกเราในวันนี้นะเพราะว่าทางช่องมิราเคิลนะผู้บริหารสถานีเป็นคนที่ใจดีมากแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูกตเวทีรวมทั้งมีน้ำใจนะแต่เชื่อไหมครับว่าเมื่อมาสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยน้ำใจของเราเนี่ยไม่เคยเหือดแห้งนะครับเราก็ช่วยกันนี้อย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามผมมาในวันนี้นะครับก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่ได้เตรียมบทมา
ผมเองขออนุญาตเป็นตัวแทนทางสถานีนะครับ ก็ ดีใจที่พวกเราได้มีโอกาส มาลงพื้นที่อย่างที่ทางท่านอาจารย์กราบเรียนนะครับ กิจกรรมวันนี้ไม่สามารถหรือว่าความช่วยเหลือในวันนี้ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ได้อาจารย์ขา ส่วนหนึ่งนะครับ และทางมูลนิธิหัตถธรรมร่วมกับทางสถานี Miracle Channel นะครับ ก็ได้ผนวกนะครับนำทุนทรัพย์ปัจจัย แล้วก็อุปกรณ์กีฬารวมถึงขอให้มีความเข้มแข็ง แล้วก็พวกเราจะเดินกันไปด้วยกันตลอดไป ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับ
แทนครูครูทั้งหมดนะคะด้านหน้านะคะ จะถ่ายรูปร่วมกันด้วย
ที่พวกเราเสียเสียไปนะคะ พวกเรามีความรู้สึกว่าใจหายกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันอยู่กับพวกเรามานานนะคะ สิ่งนี้แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียไปพวกเราขอขอบคุณที่ท่านมาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ความรู้สึกบอกไม่ถูกจริงๆ เพราะว่า ซาบซึ้งจริงๆค่ะ เพราะว่า พูดไม่ออกนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านให้มาทางเราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ให้เกิดประโยชน์ที่สุด และต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนการศึกษาของพวกเรา ขอขอบคุณที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเรา และพวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน สิ่งที่ท่านทำในวันนี้จงก่อให้เกิดเป็นตบะเดชะ เป็นภาระปัจจัย ส่งผลให้พวกท่านมีความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้มีแต่ความสุขในชีวิตและทรัพย์สินของท่านค่ะขอขอบคุณค่ะ
ผู้ชมครับผมอาจารย์ณัฐาเลขจิตแล้วก็ท่านอาจารย์บรรพตลีลาประเสริฐนะครับในโครงการฟื้นคืนชีวิตของพวกเราณวันนี้นะฮะลงพื้นที่แรกก็คือในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ ครับ
บ้านชัยนามอำเภอวังทองนะครับซึ่งอาจารย์วันนี้เรามาอยู่กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งมีความลำบากยากจนมากนะครับแล้วผมก็ผมแล้วก็ครอบครัวมิราเคิลเนี่ยได้รับเรื่องราวข่าวสารจากแฟนๆรายการที่ส่งเข้ามาเล่าเรื่องราวว่ามีชายผู้หนึ่งนะฮะเป็นคนที่ถักสายน้ำเกลือนะครับแล้วให้คุณแม่เนี่ยอาจารย์เห็นไหมฮะ
ครับ นี่ที่เห็นนี้
ครับอันตรงนี้นะฮะแล้วให้คุณแม่เนี่ยไปขายตามโรงพยาบาลตามสถานที่ต่างๆเพื่อเพียงแค่สิบบาทเนี่ยเพื่อประทังชีวิตแล้วก็ดูแลคุณแม่ไปด้วยซึ่งชายคนนี้นะฮะไม่ธรรมดาเขาพิการตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ครับ
ปรากฏว่าโดนอะไรฮะอาจารย์
ก็เท่าที่ได้พูดคุยกับทางพี่เปียกนะฮะก็คือตั้งแต่เรียนจบ
ใช่ครับ ฮะ อืม
ก็โดนรถ
สิบล้อนะ
รถใหญ่
อ่าครับ
รถใหญ่ชน
ชนเลยนะฮะ
แล้วสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องแผลติดเชื้อ
ครับ
ก็มีความจำเป็นจะต้อง ตัดตัดขา
ครับ
วันนี้คือนอกจากเราจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำทุนทรัพย์ปัจจัยมามอบให้กับครอบครัวนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่ทั้งคุณแม่และคุณลูกเนี่ยก็ได้แสดงแบบอย่างที่ดีสะท้อนให้พวกเรารวมถึงแฟนรายการทุกคนได้เห็น
ฮะ ครับ
ว่าคนเราทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องต่อสู้และสายใยแห่งความรักเนี่ยจะเป็นตัวที่ถักทอให้ชีวิตดำรงอยู่แล้วก็สู้ต่อไปได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ
ผมขออีกคำถามหนึ่งพี่เปียกเวลาพี่ท้อเนี่ยนะฮะป่วยอย่างเงี้ยนะฮะคือท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะสภาพในขาเนี่ยเปิดนิดนึงนะฮะนี่นี่นี่นอนโป๊อยู่นะท่านผู้ชมนะคือไม่ใส่เสื้อผ้า
ด้านล่างครับ
อ่าแล้วก็อุจจาระอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดทีเนี้ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงขานะขานี่ก็จะตัดนะฮะเห็นไหมฮะขอดูนิดนึงพี่เปียกนะเอาไปปิดข้างบนว่าอ่าเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะคือไม่มีขาที่เห็นอยู่เนี่ยผมไม่ได้ตั้งทับขาพี่เขานะฮะน่าสงสารมากแล้วอึปัสสาวะก็จะอยู่นี่หมดท้องช่วงนี้ที่จับดูนะแข็งมาก
แข่ง
แล้วลำตัวพี่เขานะเขาบอกว่าด้านบนพอรู้สึกแต่ด้านล่างมันทรมานตลอดขยับไปไหนแน่นอนนะฮะแผลกดทับย่อมจะเกิดอันนี้เป็นเป็นเป็นที่นอนธรรมดาใช่ไหม
เป็นเป็นที่นอน
ลมปะ
นุ่น
เป็นเป็นนุ่นหรือเป็นมะพร้าวก็ไม่รู้ครับ
นุ่นธรรมดาใช่ไหม คือที่นอนที่นอนธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีผลในเรื่องของแผลกดทับอีกใช่ไหมครับ
ก็เป็นบางบางครั้งเวลาถ้า
มันน่าจะมี เป็นแผลอยู่
ถ้าไถเยอะๆก็อาจจะถลอกเหมือนกันครับผม
อืมนะครับอะไรเดี๋ยวโครงการหน้าเรา
น้ำแช่นานๆมันจะ
เรามีโอกาสเราจะได้นะจัดส่งมาให้กันแล้วแต่แต่นะฮะเรื่องเรื่องที่นอนอาจารย์เนาะ
ที่ที่ที่แก้ไขปัญหาเรื่องแผลกดทับใช่ไหมพี่
ที่นอน มันมีปัญหา ใช่ใช่ใช่คือเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจัดมาให้เนาะ
จ้ะ
ส่งมาตามหลังนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอบคุณอย่างสูงครับผม
ครับ
เพราะว่าพี่เปียก
มากเลยจ้ะ
อาจารย์ยี่สิบกว่าปีแล้วอึฉี่ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วแบบ เป็นคนธรรมดาแค่วันเดียวก็ตายแล้วคุณแม่
นี่ที่ที่เห็นที่เห็นเนี่ยด้านล่างนี่ครับนี่คือกระป๋องที่ใส่
แล้วเนี่ย
ใส่ครับ
ปัสสาวะ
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 ส่วนอุจจาระเนี่ยก็อย่างที่พี่เปียกบอกตะแคงข้างเอาผ้ากระดาษ
ครับผม
ผ้าอุดไว้เออให้อึ
ชำระห่อ ใส่ถุงแล้วให้คุณแม่
อาจารย์อาจารย์ก่อนใส่ถุงเนี่ยมันต้องใส่กระดาษก่อนแล้วคิดดู
ใช่
ไป
ใครจะทำได้นอกจากแม่
ใช่
เมียตัวเองทำไม่ได้เลยอาจารย์
เอาไป
ครับ
ภรรยาตัวเองก็ทำไม่ได้
วัดแล้วก็เอาไปฝัง
ไม่มีใครแล้วสุดยอดจริงๆ
บางทีก็บางทีก็มันอาจจะเลอะเทอะมากก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับผมเพราะต้อง
อืม ครับครับ
อืม
เพราะต้องรีบทำทำพวงกุญแจให้แม่ด้วยครับผม
ครับ
เห็นน้ำตาของความปิติเนาะ
อืม ดีใจเนอะคุณแม่เนอะ
ดีใจลูก
นะคุณแม่
อืมเคยเคยบอกรักลูกไหม
เห็นน้ำตาของความปิติ
เออรักทุกคนบอก
แม่ครับผมรักแม่นะครับ
อืม
ผมจะ
แม่ก็รัก
ผมจะพยายามดูแลแม่ให้ดีที่สุดครับผม
อืม
คุณความดีต่างๆที่คุณแม่คุณลูกมีให้กันวันนี้เขาบอกว่าฟ้ามีตาแล้วอาจารย์ถานะครับวันนี้ผมกับทางพี่ถาเอง
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทน
ครับ
นะครับของทางสถานีเนี่ยนำทุนทรัพย์ปัจจัย
ครับผม
นะครับพร้อมกับข้าวของที่ที่จำเป็น
ครับสิ่งของตรงนี้ด้วยนะฮะ
นะครับนำมามอบให้ข้าวสารอาหารแห้ง
ขอบคุณสูง
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะแฟนรายการในครอบครัว
นะครับ
Miracle Channel ทุกๆท่านเลยที่สละทรัพย์ปัจจัยรวมทั้งผู้ชมนะที่มาส่งเสริมในโครงการครั้งนี้มาโดยตลอดนะครับนะเดี๋ยวให้ให้ให้คุณคุณคุณเปียก
ให้คุณแม่คุณเป๊กกับคุณแม่
คุณเปียกรับนะครับการนี้เราน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ยังถือไหวไหมถือได้นะถือได้นะ
ไหวไหว
ครับ
น้ำในสมองเยอะมันไหลหมุนเวียนไม่ได้ท่อมันตันท่อตัน
เออ บาท
แต่ว่าแผลภายนอกภายนอกร่างกายก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้มีแผลอะไรเราต้องพาพาไปหาหมอที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
พาไปไปไปรับยาที่ไผ่สาลีนี่แหละจ้ะ
ทำไมอ่ะ เออโรงพยาบาล
นะเคยพาไปกรุงเทพครั้งหนึ่งตอนนั้นได้แปดได้ขวบกับอีก
อืม
ประมาณขวบกับสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละเขา
อืมแล้วผ่าอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ทำอะไรให้เลย
ก็คือนอนอย่างเงี้ยกินยาเดียวกินยาดูแลกันชักอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
อืม
ดูเหมือนเขาจะไม่รับเลยอ่ะคือเขา เขาไม่รับดูอะไรเราเลย ใบส่งตัวเขาก็ไม่รับไปดู
อืม
โรงพยาบาลอะไรบอกได้ไหม
ฟิล์มเอ็กซเรย์เขาก็ไม่รับไปดู โรงพยาบาลเด็กมหาราชินีแห่งชาตินั่นแหละจ้ะ
บาป อืม แล้วคุณพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่มาใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
คุณ
อุบัติเหตุ
คุณอุบัติเหตุเหรออุบัติเหตุเหรอ
พ่อหรือเปล่าฮะ พ่อ
อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำ
อ๋อขาเลยต้องตัดเลยเนาะ
ก็
ครับดีไหม
เนี่ยเท่ากับน้องบาสเกิดเนี่ยครับเก้าปี
อ๋อเกิดมาก็เป็นเลยพร้อมกันเลยฮะ
ครับผม
จ้ะ
อืม
ผมผมตัดก่อนแล้วก็น้องบาสเกิด
เป็นพร้อมกันเลย
ทำไมต้องตัดอะกระดูกแตกหมดเลย
หมอบอกว่ากระดูกป่น
อืมเนี่ย
เนื้อล้างจะพาให้เนื้อ
เพราะว่าขาช่องนี้เละ
นะฮะ
ดีเสียว่างั้นก็เลยหมอก็เลยตัด
อืม แล้วมีมีเปิดโรงงาน
กินข้าวยัง
คุยกัน
กินข้าวยังลูก เราสัมผัสได้
สัมผัสได้ก็รู้เรื่อง
ค่ะ
กินข้าวยัง
ตัวเล็กนะ แล้วกินข้าวกินอะไรไงป้อน
ใส่เขาก็ชักเลย กินข้าวป้อนเอา
อ๋อไม่ต้องใส่สายยางในจมูก
บด ไม่จ้ะ
อ๋อยังดีไปเจอเด็กส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยผมเจอสายยางใส่จมูกอ่ะ
ใช้ใช้เครื่องปั่น
อืม
เนี่ยแหละค่ะคือภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่ในส่วนของโครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าโครงการนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมเองที่อยากจะร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะจะบริจาคทุนทรัพย์ก็ได้นะคะก็ยังสามารถที่จะร่วมกันทำบุญร่วมกันได้หรือว่าใครที่ไปได้ยินได้ฟังเจอเจอบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากจะส่งเป็นจดหมายเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะนะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาฟังเรื่องราวของเรื่องงามยามดีกันด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ จ้ะ ครับ